เริ่มจากมุกดาก่อน
มุกดาค่ะกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุด
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มางานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Uranusclinic นะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ Uranusclinic แบบเต็มตัวแล้ว ก็อยากฝากทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะดูแลผิวหน้าของตัวเองที่ไหน ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ลองมาลองที่ Uranusclinic มาตรวจสภาพผิวหน้า แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Uranusclinic ค่ะ
มุกดาก็คือในพรีเซนเตอร์ตัว
ตัวภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะใช่
ภาพรวมทั้งหมด เป็นไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับยูเรนัส
ก็ต้องต้องบอกว่าเราร่วมงานกับ Uranusclinic มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เห็นการเติบโตของยู Uranusclinic ไม่ว่าจะเป็น เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือว่าคุณหมอหรือพยาบาลทุกๆคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันครบทุกอย่างจริง ๆ แล้วมันก็น่าเชื่อถือมากๆสำหรับตัวเรา เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราสบายใจที่แบบเออเราจะร่วมงานกับที่นี่ต่อไปยาวๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจรับ
คนละคะหนุ่มๆแต่ละคนให้รายล้อมค่ะคุณตรี
ครับผม
คุณร่วมงานกับยูเรนัสมา
ก็น่าจะพอๆกับมุกดานะครับ ก็ก็เป็นพรีเซนเตอร์อีกอีกตัวหนึ่งของยูเรนัสเช่นกันครับ ก็ยินดีกับมุกดาเช่นกันที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Uranusclinic ครับ
Welcome เนาะ
Welcome ก็ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ครอบครัวยูเรนัสครับ
คุณเหน่งละคะ ร่วมงานกับยูเรนัสอยู่ในจักรวาลเหมือนกัน
อ๋อผม ก็ผม ผมอาจจะยังไม่เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าผมก็ร่วมงานกับยูเรนัสมาแบบ หลากหลายงานมากก็ตั้งแต่แบบปีที่แล้วก็แบบโหไปไปทุกจังหวัดแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณยูเรนัสด้วยที่ให้ผมได้ explore จังหวัดใหม่ๆเพราะพอพอไปทีนึงปุ๊บก็ แวะเที่ยวต่อเลยอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณยูเรนัสมากเพราะว่าพอได้ร่วมงานก็ได้เห็นแบบบรรยากาศในคลินิกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพวกอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือการทางการแพทย์ต่างๆ แล้วก็คุณหมอต่างๆอะไรเงี้ยก็เราก็แอบแบบ consult ด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก
เล็งนะคะ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้เข้ามาร่วมงานเปิดตัวที่สาขานี้ในวันนี้นะครับผมเมื่อวานผมเพิ่งไปที่อีกสาขาหนึ่งกับพี่มุกดาแล้วก็
อืมไปด้วยกัน
พี่คิวนะครับที่เวสเกตใช่ครับก็เป็นแบบยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลยแต่ว่าแบบงานวันนี้จัดออกมาได้พิเศษมากๆครับผมก็เชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็น
อืม
ตัวเลือกให้หลายๆคนที่สนใจเรื่องการดูแลผิวครับผมฝากด้วยครับ
ที่ก็ร่วมงาน
ครับผมก็จริงๆก็อยู่ภายในครอบครัว Uranusclinic มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มาร่วมเฉลิมฉลองอ่าการเปิดตัวคลินิก หรือไม่ว่าครั้งนี้นะครับผมการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่พี่มุกดาฮะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็แน่นอนงานแต่ละงานของเราเนี่ยจัดยิ่งใหญ่มากๆเลย เมื่อวานก็อย่างที่พี่เล้งบอกไปนะฮะว่าไปที่เซ็นทรัลเวสเกตมาแล้ว แล้ววันนี้ก็ที่มอลล์ไลฟ์สไตล์บางกะปิก็ยิ่งใหญ่เช่นกัน แล้ววันนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นก็ดีใจมากๆที่ได้มาวันนี้ครับ
ดา
ค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยกับการมาร่วมงานกับยูเรนัสครั้งนี้เชิญชวนแฟน
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะก็อย่างอย่างที่ทุกๆคนบอกไปว่า คือสำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองมุกก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับ Uranusclinic ดูค่ะรับรองว่าทุกๆคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะก็จะสวยหล่อแบบพวกเราตรงนี้ค่ะ
โอเค
ครับ
อินเสิร์ตกันทุกคนถ่ายรูป อยากจะไปกิน หรอ แต่ไม่รู้ไปซื้อ โอเคไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
อ่ะคิว
ับ
ขอบคุณมากครับ
แรกเป็นมุกดา
ครับ
มุกดาตรีเหน่งเลย ไปพักก่อนไปพักก่อน
ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เปล่าเมื่อกี้มันตกเอามันขึ้น
มี พี่ลงไหน
<coughs> ขอบคุณครับ
ทำไมขำอย่างนั้นได้ยินที่พี่พูดด้วยเหรอ
ได้ยินเหรอ
พี่อยากรู้ไงพี่อยากอัปเดตบ้างเออ
ครับ
เสียงเสียงในหัวมันดัง
เสียงในหัวพี่ดังไง
เสียงในหัวว่า
ถ้ามีก็สารภาพมาเลยพี่อะไร
<laughs> ยังไงนะคะ
เออถ้าถามว่ามีแฟนไหม
มีแฟนไหม
คำถามแรกเลยเหรอคะ
ถามแรกเลยงงปะ
แต่แปลกใหม่ๆไงปกติเราจะถามเรื่องนักแสดงอิสระแบบ
หัวใจ happy ค่ะตอนนี้
happy ยังไงในความหมายของเรา
เออ
ก็อย่างอย่างที่บอกไปว่าค่ะว่าว่าเรามีคนที่เราคุยด้วยแล้วก็ศึกษาอยู่ตอนนี้เราก็ยังคุยกันอยู่ <laughs> ก็คุยกันไปในทางที่ดีค่ะช็อกอยู่พี่พี่ไม่เคยมา
ช็อก ช็อกอยู่เหรอ ช็อกอยู่
เพราะปกติ
soft เลย
ปกติคำถามนี้คือท้ายๆพี่ว่าพี่เอาเริ่มก่อนเดี๋ยวค่อยถามงานตอนที่หลัง
อืม
เออ
โอเค
แบบใหม่
ค่ะก็หัวใจก็ชมพูอยู่ค่ะ
โอ้
อ๋อมันมันเราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาเขาเมื่อไหร่
จริงๆก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะหมายถึงว่าคือคือเวลามุกจะไปไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวมุกก็ไม่ได้ปิดว่าแบบเออเราจะไปกินข้าวหรือเราจะไปไหนอะไรยังไงกับใครแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้แบบถ่ายรูปหรือพูดออกมาตรงๆจริงๆจังๆหรืออะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวมุกอะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
เออ
ชอบความสงบแล้วก็ไม่ค่อยแบบจะคือจะเป็นนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดหรือบอกใครๆมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการใช้ชีวิตไหม เวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน
ไม่มีค่ะถ้าถ้าถ้าแบบชีวิตประประจำวันจริงๆอ่ะคือแบบเราก็ไปข้างนอกแบบกินข้าวเจอคนในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราเราก็ปกตินะคะเราไม่ได้หลบหรือว่าทำเป็นว่าเราไม่รู้จักกัน
ไม่ได้ใส่หมวกใส่แว่นใช่ไหมไม่ใส่แมสอย่างนี้เหมือนในละคร
ไม่ไม่ไม่เราเราปกติเลยแต่ว่าแค่เราอาจจะไม่ได้เออโชว์ภาพมันออกมาว่าเราไปกินข้าวด้วยกันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วเวลาไปดูคนก็ฮือฮาไหมเพราะปกติเขาไม่ค่อยเห็นมุก
เขาก็แบบ
ใน part นั้น
ซุบซิบซุบซิบว่าแบบเอ้ยใช่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าที่เป็นข่าวหรือเปล่า
ละครละคร
เออไม่ไม่เขาเขาเขาก็จะมีแบบแอบสงสัยเพราะว่าเวลาหนูไปข้างนอกเงี้ยหนูจะแบบชิลมาก
อาจจะ
แล้วก็แบบหน้าสดมากแล้วก็แบบแบบชิลชิลเลยอ่ะเขาก็จะมีความแบบ ใช่หรือเปล่าแต่คุ้นๆนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินตลอด
แสดงว่าเราก็เห็นบรรยากาศมวลรอบข้างที่เขามองมา
ก็ก็ซุบซิบว่าเอ้ยใช่ใช่คนนี้หรือเปล่าเห็นเขาเป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนั้นว่าเอ้ยนั่นมุกดานี่เขามากับคนคุยเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเขาบอกนี่หน้าคล้ายมุกดา
ไม่มีค่ะ <laughs> เป็นหนูนี่แหละใช่
ก็คือมุกดาเลย แต่ว่าเราก็สบายใจที่จะแบบว่าไม่ได้ปิดไม่ได้บัง
ไม่ได้ปิดค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าเราอยากจะแบบ เอ่อพูดมาตรงๆขนาดไหมขนาดนั้นไหมนะตอนเนี้ยเราเราก็ยังค่ะแต่ถามว่าเรา happy ไหมเราศึกษากันกันอยู่นะจริงๆนะตอนนี้ค่ะ
สบายใจไหมกับความสัมพันธ์นี้
สบายใจค่ะสบายใจก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อนและไม่ได้มีอะไรที่กดดันซึ่งกันและกันเราก็แบบเป็นตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ถามใน part ของการเป็นอาชีพของเราคิดว่าถ้าเราเปิดตัวว่าเรามีแฟนมันจะมีผลกระทบกับเราไหม
ถ้า ถามว่าผลกระทบมีไหมหนูว่าคงมีนิดหน่อยแหละค่ะแต่ถามว่า หนูยึดนิสัยตัวเองดีกว่าว่าคือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตัวมุกอ่ะเป็นคนไม่ค่อยเปิดเรื่องความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่ถามว่าเราเราเราพูดออกสื่อไหมว่าเรามีเรารับรองเรามีแน่นอนค่ะแต่ว่าด้วยนิสัยเราจริงๆเราแค่เป็นคนไม่ชอบเปิด
อืม
อืมไม่ค่อยชอบเปิดเฉย
แล้วมันจะมีผลต่อความจิ้นของเราไหม
หนูว่าทุกๆคนเข้าใจแล้วค่ะตอนเนี้ยมุกว่าคือการการทำงานของเราอะเราเราชัดเจนแล้วว่าเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่มากๆคือยังไงเราก็ต้องอยู่อยู่ตรงเนี้ยเรายังมี character อะไรที่เราต้องเล่นแล้วก็ยังต้องเจอกับบุคคลอื่นๆอีกมากมายฉะนั้นมุกก็ ก็ดีใจที่ทุกวันเนี้ยแฟนๆทุกคนก็พยายามเข้าใจในในมุมมองของการทำงานมากขึ้นว่าอ่ะอันนี้คืองานน้องเต็มที่ในส่วนของงานแล้วก็ support เราไปในทิศทางนั้นค่ะ
อืม แต่ละเขาบอกว่ามุกโชคดีเพราะว่าคนอินจากในละครมากกว่าอินจากการใช้ชีวิตจริง
ใช่ค่ะก็ก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกดีเหมือนกันที่ไปในทิศทางนั้นเพราะว่าเราก็เต็มที่กับงานเราจริงๆเราอยากให้ทุกๆผลงานเราออกมาดีถ้า ถ้าถ้าแฟนแฟนรักเราในแบบ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อมันมีน้ำตกลง
อ่ะต่อค่ะ
เออถ้าถ้าแฟนแฟนแฟนรักเราจากแบบเออจิ้นในละครอะไรอย่างเงี้ยเราเรา happy เรารู้สึกว่าอ่ะ เราสองคนมีเคมีที่ตรงกันแล้วทุกคนก็รักเราในตัวละครนั้นค่ะ
อ่ะแล้วเขาว่ายังไงบ้างเวลาไปไหนมาไหนกับมุกดา คนคนนั้น
ก็ปกติค่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีอะไรเราก็แบบชิลๆใช้ชีวิตปกติเลย
มันต้องมีฤกษ์มียามมาที่แบบว่าจะให้ทุกคนได้
เปิดตัว
เออเริ่มจากติ่งหูหางคิ้วหรือว่ายังไงโอ้
เลิกเปิดตัว
ตลอดสิบปีไม่เคยมีเลยนะคะพี่
อีโมจิ อ๋อก็ใช่กับพี่เลยตื่นเต้นกับพี่แค่สิ่งในหัวพี่แค่ถามว่าเออความรักเป็นยังไง
ใช่ไง เมื่อไหร่นะ
หนูว่ายากมากด้วยนิสัยตัวหนูเพราะว่าหนูแค่เป็นคนแบบ
อ่าใช่เข้าใจ
อืมเป็นคนแบบนี้จริงๆถามว่า จะมีอะไรภาพหลุดอะไรอย่างเงี้ยจากคนอื่นนะหนูหนูไม่ได้ซีเรียสนะคะหมายถึงว่าที่เจอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าจากตัวหนูอะหนูอาจจะต้องแบบยากยาก
introvert หน่อยๆอ่ะ
ฮะ
เราเป็นคน introvert หน่อยๆที่แบบว่า
introvert จัดเลยค่ะไม่หน่อย
เออเออเออ
<laughs> ใช่ ยากยากอยู่
ก็ลองลุ้นกันต่อไป
รอลุ้นเลยค่ะ
พี่ลุ้นได้ใช่ไหมพี่ลุ้นนะ
ลุ้นได้ <laughs> ลุ้นได้ลุ้นได้
อ่ะพี่ถามละครเป็นยังไงบ้างละครความร่วมมือ
กับ
เราคน
ไปกับกระบี่
อ๋อทวินร่างฉันวิญญาณเธอตอนนี้ก็ถ่ายไปถ่ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้ชมวันที่สามสิบตุลาคมนี้แล้วทางช่องวันก็เป็นโปรเจกต์ที่เล่นเป็นแฝดก็เป็นโปรเจกต์แรกเลยที่ที่เล่นเป็นแฝดรู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยากมากๆสำหรับตัวมุกเพราะว่า คือ character มันค่อนข้างยากและตัวเราก็ไม่เคยเล่นบทนี้เราเลยอยากแบบ เราอยากทำให้แฟนๆทุกคนเชื่อแล้วสนุกไปไปกับมันก็เลยต้องเรียนรู้เพิ่มเยอะมากๆไปเรียน acting เรียนอะไรต่างๆก็รับรองว่าสนุกค่ะก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตามค่ะ
ความเป็นแฝดมันยากขนาดไหนมันต้อง character โดดกัน
คือด้วยนิสัยของสองคนนี้ไม่เหมือนกันในเรื่องคือชื่อหนึ่งเดียวกับเลอาสองคนนี้เป็นแฝดที่โตกันคนละบ้านโตกันคนละที่อยู่กับพ่อแม่คนละคนฉะนั้นมันยากตรงที่ว่าเขาคือเขาไม่มีอะไรเหมือนกันเลยและเราต้องแสดงให้มันชัด มากๆเราก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นแหละยากเราก็เลยต้องทำการบ้านใน character อันเนี้ยให้ให้ชัดที่สุดค่ะว่าว่าเราจะกำกำหนึ่งเดียวนิสัยหนึ่งเดียวยังไงกำนิสัยของเลอายังไงก็ ยากตรงนั้นค่ะ
ไม่ตีกันเหรอไม่ตีกัน
แรกๆตีค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องพยายามเข้าใจตัวละครมากๆในในในฉากที่เราต้องถ่ายจริงๆแรกๆอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่าหลังครึ่งเรื่องไปเนี่ยเราเริ่มโฟล์แล้วเราเริ่มจับมันได้คล่องแล้วไม่แต่ว่าก็จะมีพี่หวอที่ช่วยว่าแบบอ่ะมุกพี่ว่าอันนี้มันมันมันไม่ใช่มันต้องต้องตีกลับมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีมากๆที่ทีมงานทุกๆคนก็ช่วยแล้วก็เต็มที่มากๆอะไรที่เราอาจจะหลุดไปหรือเราอาจจะมองข้ามไปนิดนึงเขาก็จะช่วยแบบตบตบกลับมาตีตีกลับมาใช่
อะไรใหม่ๆพอเราถ่ายจบแล้วอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยได้สัมผัสเราได้สัมผัสในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าทุกอย่างนะคะเรื่องนี้ค่อนข้างแบบมีอะไรที่ไกลตัวมุกเยอะมากแล้วเป็น อ่าถ้าเป็น acting ที่ใหม่เนี่ยมันก็ใหม่สำหรับเราและอารมณ์ใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆก็เลยรู้สึกว่าในเรื่องนี้ มันเยอะมากแล้วมันมีการวาร์ปของของวิญญาณของแต่ละคนอันนี้คือใหม่สำหรับตัวมุกเลยที่แบบต้องแบบ วาร์ปวิญญาณของตัวเองอะไปอยู่ในร่างอีกคนนึงโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อนกันไปซ้อนกันมาเหรอ
ใช่ มันค่อนข้างซ้อนมันมันไม่ใช่การที่แฝดปะทะกัน ไม่ใช่อีกคนสองคนยืนหันหน้าเข้าหากันแต่เขาคือวิญญาณที่อยู่ข้างใน
ข้างใน
ใช่ค่ะ
อย่างพอกลับมาเล่นหนังเข้มเรื่องนี้พอเราถ่ายจบไปแล้วมันรู้สึกว่าเคมีเคใจที่หลายคนคาดหวังมันเป็นยังไงบ้างมุกมองยังไงบ้าง
อันนี้ก็จะเป็น เคมีที่ใหม่ค่ะสำหรับมุกคือปกติเราจะเจอมุกเข้มในแบบที่อ่ะเหมือนโซ่เวรีเราก็จะมาแบบรักแบบ love แบบอ่ะมีตบมีจูบแต่ว่าในเรื่องของ Twin นะคะมันจะเป็นมันจะเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันแล้วก็ เอ่อ รักกันเอ้ย support กันช่วยเหลือกันให้แบบให้มันไปไปในทิศทางที่ดีค่ะก็จะเป็นความรักที่ให้กำลังใจ เหมือนให้กำลังช่วยให้กำลังใจกับตัวละครว่าแบบเขาจะรักกันเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนเดิม
เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่จะ
ค่ะ
ปลายปีนี้ป่ะ
ออน
ค่ะอ๋อ
เมื่อไหร่จะออน
สามสิบนี้ค่ะเอ้ยสามสิบตุลา
ตุลา
สามสิบตุลา
สามสิบตุลาคมนี้ค่ะ
ยี่สิบแปด ตะกี้ตะกี้มุกดาบอกว่ายี่สิบแปดตอนแก้ไขอ่ะ
สามสิบบุรีรัมย์ เอาใหม่เทคใหม่ได้ดูเมื่อไหร่นะ
พี่การช่วยด้วย
นี่แปดใช่ไหม
ยี่สิบแปดอ่ะลองพูดสองเวอร์ชัน
แล้วพี่การบอกสามสิบเมื่อกี้ ภาษายี่แปด โอเค ยี่สิบแปดตุลาคมนี้ค่ะ
เออ เลิศยี่สิบแปดชัวร์เนาะ
ชัวร์ ไม่รู้
ย้ำอีกทีอ่ะย้ำอีกที
ค่ะทวินร่างฉันวิญญาณเธอนะคะเสนอให้ชมเป็นตอนแรกในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
แล้วก็
insert ค่ะ insert มุกดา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 กล้องพี่หน่อยค่ะ ทำรูปหัวใจหน่อยครับประกอบข่าว เออประกอบข่าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ